สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวแม่เก๋จะพามาทำไก่ย่างแดงในตำนานนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำน้ำหมักกันก่อนนะคะ ใส่สามเกลือซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง ผงชูรส นมสดจืด และกะสีผสมอาหารสีแดงส้มค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไก่ลงไปหมักเลยค่ะ วันนี้แม่เก๋จะใช้ส่วนของโครงไก่นะคะมาสับสับสับหมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน พอไก่หมักได้ที่แล้วเรามาเสียบไม้กันเลยค่ะ ใช้ไม้ไผ่ผ่ากลาง หาซื้อได้ตามตลาดนะคะ หรือว่าเราจะทำเองก็ได้ค่ะ เสียบไก่ลงไปแบบนี้แล้วก็มัดด้วยลวดนะคะ วันนี้แม่เก๋จะทำแค่สี่ไม้นะคะเพราะเกรงว่าจะทานไม่หมดค่ะทุกคน ใช้เตาถ่านย่างไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านไปมาให้สุกทั่วกันค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะทุกคน ทานคู่กับข้าวเหนียวอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ แต่วันนี้แม่เก๋ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ไว้วันหน้าจะมานึ่งข้าวเหนียวให้ชมนะคะทุกคน ไก่เริ่มสุกแล้วค่ะ สีสันน่าทานไหมคะทุกคน เรามาลองชิมกันเลยนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ